ครับผมอาจารย์คุณพ่อเมื่อนี้ก็มีนัดนะครับมีนัดส่งนกกองหนึ่งนะครับ ไปอำเภอสุวรรณคูหานะครับหนองบัวลำภูนะครับ กองหนึ่งนี่เป็นนกสองชุดเลยครับ ชุดเทิงจะเป็นลูกนกลูกเจ้าหนาด่างนะครับสามตัวนะครับ ลูกเจ้าหนาด่างสามตัวแล้วก็ข้างล่างเป็นนกเชลยนะครับแถมให้สองตัวนะครับ ไปจับนกเลยนะครับ รถมาถ่ายแล้ว ด่วนๆครับด่วนๆหนึ่งหนึ่งสามนะครับหนึ่งหนึ่งสาม ยังมาตันอยู่นะ อืม ปึ้งออกมาใช่ละ อันนี้ก่อนอ่ะนี่ครับ หนึ่งตัวแล้ว ตัวที่สอง หนึ่งหนึ่งสองครับบางหันหนึ่งหนึ่งสามมาเด็กตัวนี้หนึ่งหนึ่งสองสีปลาเดียบ ตัวนั้น สีด่างครับ ไป อีกตัวหนึ่งครับตอนนี้ก็สิด่างน้อยหนึ่งครับด่างหนาเป็นจุดนะครับ นี่ครับ ครบสามตัวแล้วครับ ไปเข้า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 ไป ปิดเดี๋ยวก่อน อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับลูกนกนะครับสามตัว ต่อไปนกเชลยแถมสองตัวนะครับ นี่นะครับนกเชลยนะครับติดต่อได้นะครับ เป็นเชลยของเจ้า ว่าท่านมีซื้อครับนกไม้นะครับติดต่อมันติดสองตัวนะครับ จ้อยเต่า กินเขาว่า ตัวที่สองเลยครับ นี่ครับผมตัวที่สองนะครับ เชลยสองตัวนี้มีคลิปนะครับ ถือว่านกไปต่อได้สองตัวเหมือนกันครับ ไปไปไป ไปครับส่งนกกันครับผมเรียบร้อยครับผม เดินทาง ห้าตัวนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับชมครับผมขอบคุณครับ